สวัสดีครับพบกับผมนัทพทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูแปลงนาข้าวอยู่ในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับคนที่พานมาแล้วก็คนที่ดูแลแปลงนาข้าวแปลงนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสุเมฆกินเย็นครับวันนี้เราอยู่ที่ดอนกำยานอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีใกล้กับวัดบางประโหนงหลังนี้นะครับอืมนะครับเราอยู่กับใครครับอยู่กับคุณจำเนียนอ่าคุณจำเนียนเป็นคนดูแลแปลงนี้นะครับเป็นคนดูแลเป็นคนทํานาแปลงนี้นะครับอ่านะครับเป็นนาของคุณวิชัยนะครับอืม นะครับทั้งหมดกี่ไร่ครับ32งไร่32ไร่นะัพันข้าวรอบนี้ลงพันข้าวอะไรก็ขอแปก็ขอ85ครับอ่าแล้วก็แน่นอนเนาะพี่สุเมธเป็นคนมาแนะนําสิ่งดีๆให้คราวที่แล้วเราก็ใช้พันนี้ก็ขอแปดหานะครับเกี่ยวไปแล้วแล้วก็ปลูกใหม่อ่าอันนี้แสดงว่ารอบสองรอบสองเลนะครับรอบสองของการใช้กลุ่มปฏิบัติ์โฟทีวันนี้เราเราเกี่ยวข้าวไปส่วนหนึ่งเราพอดีฝนตกเราเกี่ยวไปประมาณ5้าไร่เราได้ข้าวทั้งหมด8เควีน อ่าแปดตันแปดแปดตันเออมีบินมีใบด้วยนะครับห้าไล่ได้ไปแล้วแปดตันนะครับท่านผู้ชมนะฮะไม่ธรรมดาหยุดแลวหยุดก่อนอ่านะครับอ่าสังเกตดูนะครับข้าวสวยไหมครับสวยมากเลยครับนี่ข้าวไม่ล้มนะครับแปลงนี้ไม่ล้มเลยนะครับนี่นะฮะนี่คือจริงๆเลยนะะข้าวไม่มีล้มเลยนะครับนะครับเม็ดเหลืองสวยนะครับนี่ครับนี่ของจริงเลยอ่านะครับต้องถามคนที่ดูแลแปลงนี้เนาะพี่จำเนียนเนาะ การใช้กลุ look, ่มโฟทีนะครับช่วยให้เกิดความประหยัดลดต้นทุนอะไรอย่างไรบ้างครับช่วยประหยัดปุ๋ยอ๋อช่วยประหยัดปุ๋ยครับลดปุ๋ยไปเยอะไหมฮะก็ครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งเลยเนาะนี่ผมไม่ทราบอนะครับก็คือลดปุ๋ยไปถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วคิดว่าการเอาใช้การเอาผลิตภัณฑ์กลุ่มโฟทีมาใช้เนี่ยมันมันมันแพงไหมตอนซื้อแล้วแพงแต่ต้อง เทียบเป็นราคาต้นไร่ถึงจะถึงจะคุ้มค่าครับอ่านะครับแล้วถ้าเทียบกับฮอร์โมนยี่ห้ออื่นๆนี่คิดว่าของเราแพงกว่าไหมพอกันเพราะตามันใช้มันใช้น้อยกว่าอืก็ดูแล้วมันก็พอๆกันครับนะครับใช่อ่าสองตลนไ่ก็4ี่ร้อหยก็ได้สิบไร่อันนี้4ี่ร้อห้ามันได้สี่สี่สสิบไร่อย่างเงี้ยอืมนะครับก็พอๆกันไม่ได้ต่างกันเลยแต่ที่แน่ลดปุ๋ยไป ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ค่าแบบนี้ฮะท่านผู้ชมฮะนะครับคิดว่านะครับที่ยังไม่ได้เกี่ยวนี้อีกประมาณเท่าไหร่ฮะก็ยี่สิบยี่สิบห้าประมาณยี่สิบห้าไล่นะครับได้แมฟี่จำเนียนได้เพราะมันย<ม>ี่สิบเจ็ดประมาณยี่สิบเจ็ดไร่ยี่สิบเจ็ดไร่ที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะอ่าแต่เกี่ยวไปแล้วห้าไล่ซัดไปแปดตันแล้ว โอ้ยังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ครับผู้ชมคราวที่แล้วเราได้ข้าวเนี่ยร้อยสามเจ็ดถังต่อไร่แปลงเนี้ยนะครับได้ข้าวสี่สี่เปลี่ยนอ้าวสรุปเลยว่ากลุ่มผลิตพันธ์โฟทีส่งเสริมให้เกษตรกรลดต้นทุนได้จริงแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้จริงครับถูกไหมฮะครับนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สุเมธครับพาเรามาดูแปลงนาข้าวสวยๆข้าวสวยๆเม็ดแต่งเม็ดใสแบบนี้นะครับนะครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับกับผมนรพลพมนทองเกษตริทั้งโลกลาไปก่อนสวัสดีครับครับสวัสดีครับสว